นะครับทุกคน อืม ก้อยกันนะนะครับ นี่นะครับ เลือด แล้วเราใส่ นี่ครับขาดไม่ได้ครับผงนัว นัวใส่ไปนะครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะ ครับนี่นี่นี่ครับดีดี อือหือ กัดถุงได้รสขมหวานเลยนะครับ ตอนนี้เข้ากันก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับแดงๆนะครับทุกคน ใส่นะครับ ตอนนี้ต้องใส่ นี่ครับพริกป่นนะครับ กะเอาเลยนะครับไม่ต้องมีสูตร ใส่พริกป่นไปสัก พอครับ มันจะเผ็ดเกิน ใส่พริกป่น น้ำปลานะครับเนี่ย น้ำปลาใส่ไป สักสองครึ่งก่อนนะครับเอาเค็ม นี่ครับ สองครึ่งครับ แซ่บเลยนะครับนี่ครับ สูตรมันต้องนี่ครับ มะนาวด้วยนะครับสูตรไทย มะนาวครับไม่ต้องเปรี้ยวมาก สักสองแว่นนะครับสองสามแว่น เปรี้ยว น้ำเยอะมากครับมะนาว ทุกคน ครับ อืม ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่ครับ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วทุกคนข้าวคั่ว ข้าวคั่วหอมๆเลยนะครับนี่ ใส่เยอะครับใส่ตามกะเลยนะครับ ครับ ใส่ลงไปแล้วครับ บางคนก็ไม่ใส่มะนาวนะครับ แต่สูตร ผมไม่ใส่มะนาวครับ เพราะผมชอบกินแบบมะนาว ดูเนื้อครับทุกคน นี่ก็นี่เลยครับ ดูโชว์โรงครับ ผักชีต้นหอมผักชีครับ นี่ครับ ใส่ไป อะไรก็ใส่ไปนะครับ ใส่ครับ อะไรก็ใส่ไป ยำแบบพื้นบ้านครับลูกทุ่งไม่ต้องมีที่อะไรครับนี่กับพื้น เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ ว่าเข้าท่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดู น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง มีเพี้ยใส่นี่ครับไปต้มก่อนอันนี้ใส่ลองสูตรไม่ใส่เพี้ยนะ จะดีครับ ลองครับลองพี่น้องนะครับ ยอดครับ ก่อนนะครับโอเคแล้วนี่ โอเคนะครับ ยอด ก้อยเนื้อครับ ก้อยเนื้ออร่อยครับ